ครับเมื่อวานเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่ร้องเรียนเข้ามาที่มูลนิธิของเรานะครับ แล้วเราก็เห็นว่าเป็นเรื่องที่ก็มีความน่าสนใจนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของหญิงสาวคนหนึ่งอายุ สามสิบเจ็ด ปี เธออยู่ที่ซอยลาซานแถวแถวซอยลาซานอยู่แถวบางนานะครับ วันเกิดเหตุเนี่ยประมาณมกราคมปี หกหก
ครับ
ย้อนกลับไปเป็นปีกว่าแล้วนะ
ดีกว่า
แต่ก็มาร้องเรียนกับมูลนิธิรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมเรา เธอบอกว่าต้นเดือนมกราเนี่ยนะครับ เธอขับรถไป กับแฟนเพื่อจะไปตลาดหลังเลิกงาน พอปรากฏว่าไปถึงไอ้บริเวณปากซอยลาซาน ห้าสิบเจ็ด ท่อนไม้ทุกคน ท่อนไม้ใหญ่ๆนะ
ครับ
ไม่ใช่กิ่งไม้นะพี่หนุ่ย
ไม่ใช่กิ่งไม้เล็กๆเป็นท่อนขนาดใหญ่ขนาดนี้อ่าฮะ
ท่อนขนาดเนี้ย เออ ขนาดนี้คือท่อนไม้ ตกลงมาใส่หัว โอ้โห อาบเลย
แล้วลองคิดดูฮะเราขับมอเตอร์ไซค์หรือซ้อนมอเตอร์ไซค์เพลินๆเนี่ยแล้วท่อนไม้ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะฮะ
ครับ อืม
หล่นมาใส่หัวแล้วเป็นกิ่งท่อนที่มันสดอยู่ด้วยน้ำหนักมันเยอะ
สดไหม
สดนะฮะกิ่งสดเลยตามภาพที่เราดูนะครับ <laughs> คือไม่
ไม่เสียชีวิตครับ เดี๋ยว
ไม่เสียชีวิต
พอคือเกิดเรื่องอย่างนั้นขึ้นอ่ะ เราก็ตกใจนะ
ฮะฮะ
ตกใจเหมือนกันว่า เฮ้ย เขาพยายาม เรียกร้อง สิทธิ์ของตัวเองนะพี่หนุ่ย
ครับ ครับ
มาปีกว่า ไปลงบันทึกประจำวัน ไปแจ้งที่เขตบางนาก็แล้วอะไรก็แล้วแต่
ฮะ ขอกล้องวงจรปิดก็แล้วนะครับพยายามหาหลักฐาน
ก็แล้ว ไม่มีความคืบหน้า
ครับ
คือเกิดเหตุมกรา
ครับหกหก
หกหก หนังสือของกทมตอบกลับเดือนตุลา
หกหก นะครับ
แล้วไม่ได้ตอบกลับคนที่ร้องนะ ไปตอบกลับว่า
ผู้กำกับการ
ผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาล เพราะว่า
ครับ
จะให้คนของเขตเนี่ยไปแจ้งความเขาอ้างว่ามีรถขนาดใหญ่
อ่าครับ
มาชนต้นไม้
ครับ
และไอ้กิ่งไม้เนี่ยมันก็หักอยู่บนต้น
ครับ
พอหักอยู่เสร็จเนี่ย มันไม่ได้หักร่วงลงมาเลย
ครับ
วันดีคืนดีผู้หญิงคนนี้ดวงซวย
มันหล่น
มันหล่นเอง
นั่นแหละครับ
ใส่หัว
ครับ
เย็บไปสี่สิบ
ครับ
เข็ม
ฮะ
โอ้โหย
ก็คือ ทางของสำนักงานเขตขณะนั้นนะครับบางนาเนี่ยขณะนั้นได้อ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยเกิดจากรถบรรทุกหรือรถอะไรก็แล้วแต่มาชนกิ่งไม้กิ่งนี้จนมันหักคาแล้วก็ร่วงหล่นเป็นเหตุสุดวิสัยที่กรุงเทพมหานครไม่ต้องรับผิดชอบนะครับหนังสือฉบับนี้ที่เราเห็น
เออ ครับ บอกแบบนั้น
บอกแบบนั้น
แต่ประเด็นก็คือไม่ได้มีการพูดคุยกับผู้เสียหายให้เข้าใจไง
ครับ
และเพิ่งมารู้วันนี้เนี่ยเราพาไปร้องเรียนกับคุณชัชชาติสิทธิพันธ์ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอบคุณท่านมาณที่นี้ด้วย
อ่า ครับ ครับ
ที่ออกมารับเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพราะมัน
ครับต้องขอขอบคุณท่านชัชชาติด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้ท่านก็มีงานภารกิจหลายงานนะครับก็ยังมารับหนังสือท่านก็ช่วงแรกก็รู้สึกตกใจว่ามีเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงนะครับครับ
อ๋อครับผมขอบคุณครับ ครับ คือคือเขาถามผมเลยผู้ว่าเขาบอกเลยว่าเอ๊ะทำไมผมไม่รู้เรื่องนี้
ครับ อ่าไม่รู้ท่าน
มันจะไปรู้ได้ยังไงก็เขตเขาไม่ได้รายงานท่านไป
ไม่รายงานท่านนะครับสำนักงานเขตบางนาช่วงนั้นไม่ได้รายงานท่านไปนะครับ
เออ ครับเสร็จแล้วปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ของเขตก็มาชี้แจงเหมือนกันผมก็เพิ่งรู้นะจากหนังสือที่เขาตอบกลับที่ให้เขาให้ชาวบ้านไปคิดเองเนี่ยสรุปแล้วกล้องวงจรปิดเนี่ยมันไม่ได้เห็นนะที่บอกว่ามีรถมาชน
ฮะฮะไม่มีไม่มีกล้องที่จะไปเห็นได้นะครับ
เขาบอกว่าใช้วิธีการสอบพยาน
พยานแวดล้อมก็คือชาวบ้านอยู่แถวนั้น
แวดล้อม ในพื้นที่เขาบอกมันมีรถขนาดใหญ่มาชน
นะ
ทำให้กิ่งนี้มันหักแต่มันไม่ร่วงณตอนนั้นเอาละสิ
เรียกว่าหักคาต้นไม่ร่วง
หักคาต้นไม่ร่วง
นะฮะ
แต่ว่ามาโชคดวงไม่ดี
ครับ
มาตอนจังหวะคนนี้
ขับผ่าน
ผ่านมาพอดี
ซ้อนท้ายมานะครับ
โอ้ชีวิตความปลอดภัยของคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานคร
ครับ
เป็นแบบนี้อันนี้ก็ทางเขตชี้แจงไป
ครับ
แต่ทางท่านผู้ว่าเนี่ยท่านก็บอกว่า
เมื่อเช้านี้ที่เราไปพบท่านผู้ว่าที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานครที่เสาชิงช้านะครับ
ครับ อืม ครับ
คุณเจมส์เล่าเลยครับ
ท่านผู้ว่าท่านก็บอกว่าท่านก็รับเรื่อง
ครับ
แล้วท่านก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปดูเรื่องนี้ก่อน
ครับ
ว่ามันเป็นมาเป็นไปยังไง
ครับ
มีอะไรที่เกี่ยวข้องบ้างถ้าเกิดว่าประเด็นไหนที่จะต้องเยียวยาเข้าไปได้เดี๋ยวท่านก็จะไปดูให้
ครับ ช่วยเหลือให้เลยนะครับ
ครับเดี๋ยวผมก็เชื่อว่าท่านผู้ว่าท่านชัชชาติเนี่ยนะก็จะเข้าไปดูจริงๆแหละ
ครับ ครับ
ประเด็นคือผู้เสียหายท่านนี้เนี่ยเขาไม่ได้เพิ่งยื่นเรื่องเข้าไปนะครับ
เขายื่นเรื่องต้องต้องนานแล้ว
เขาโทรเข้าไปตั้งนานแล้ว
ทั้งไปตามเรื่องที่สำนักงานเขตบางนาแล้วก็โทรเข้าไปสอบถามนะครับ
ใช่ ถูกครับ
ก็ไม่คืบหน้านะครับตลอดระยะเวลาปีกว่าๆนะครับ
เออ
จนเรื่องมาถึงมือของเรามาร้องที่มูลนิธินะครับ
นี่แหละครับเราก็เลยพาไปดำเนินการเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับว่าทางกรุงเทพมหานครจะดำเนินการอย่างไรแต่ว่าเราผมเองเนี่ยก็ได้ฝากท่านผู้ว่าไปด้วย
อ่า ท่านผู้ว่าก็อ่าคุณเจมส์
ว่า ผมก็บอกว่าท่านผู้ว่าครับทางมูลนิธิเราเนี่ยเห็นว่า เดือนมกราเนี่ยมันไม่ใช่หน้าฝน
ครับ
มันหนาวถูกไหม
ครับ
ยังมีอุบัติเหตุต้นไม้กิ่งไม้ท่อนไม้มันตกลงมาใส่หัวชาวบ้านตอนนี้มันหน้าฝน
ใช่ใช่ใช่
นะ ท่านต้องสั่งงานเขต
ครับ
กำชับเลยนะครับพี่หนุ่ย
ครับ
ให้ไปดูแลหน่อยว่าต้นไม้ต้นไหนมันมีความเยอะมันมีกิ่งที่
นะครับกิ่งที่มันยังเสี่ยงต่อที่รถบรรทุกนะครับหรือรถขนาดใหญ่แล้วต้องไปเสียดสีหรือวิ่งผ่านไปกระทบกิ่งกิ่งนั้นนานๆเข้ามันก็จะ
ครับ อืม ถูก
ผุก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็หักลงมานะครับ
นะครับถ้าเกิดว่ามันไปโดน คน อาจจะ
ผู้ใช้รถอาอาจจะไม่โชคดีแค่เย็บสี่สิบเข็มนะครับ
เสียชีวิต เหมือน อ่ะถ้าดวงไม่ดีเหมือนคนที่ไปตกท่อ
อ่าฮะนั่นแหละครับ
ใช่ไหม
อาจจะเสียชีวิตได้นะครับ
เสียชีวิตโอ้โหนะก็ได้ฝากท่านไปแล้วท่านก็
ก็ ครับ
บอกว่า
รับปากนะ
ท่านจะไปดำเนินการ
ท่านก็รับปากดำเนินการ
กับทางสำนักงานเขต
นะครับ เพราะอย่าลืมนะฮะว่าเราไปเมื่อเช้าเนี่ยกทมก็น่าเห็นใจท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับโอ้โหเรื่องที่มาร้องเรียนเยอะแยะไปหมดนะฮะ นะครับหน้าศาลาว่าการกรุงเทพมหานครในแต่ละวันนะครับก็เรื่องนี้ก็สอบถามท่านเลขาท่านนะครับท่านก็บอกผู้ว่าทำงานหนักมากนะครับเรื่องร้องเรียนแต่ละวันเข้ามาทุกวันคุณเจมส์อย่างนี้เรื่องกิ่งไม้หักเนี่ยนะครับเคยมี คำพิพากษานะครับหรือคำสั่งศาลปกครองสูงสุดได้วินิจฉัยมาแล้วนะฮะพิพากษามาแล้วนะครับนั่นคือคดีหมายเลขแดงที่
ครับ
หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับวินิจฉัยเกี่ยวกับกิ่งไม้เนี่ยคุณเจมส์
ครับ
นะครับตอนนั้นก็เป็นบริษัทแห่งหนึ่งนะครับผมไม่เอ่ยชื่อนะครับผู้ฟ้องนะครับฟ้องกรุงเทพมหานครเป็นผู้ถูกฟ้องนะครับคดีฟ้องศาลปกครองเนี่ยเขาจะเรียกคนเป็นโจทก์ว่าผู้ฟ้องนะครับ ผู้ฟ้องคดีกับคนเป็นจำเลยเรียกว่าผู้ถูกฟ้องคดีนะฮะ
อืม ครับ
ในคดีนี้นะฮะกรุงเทพมหานครเป็นผู้ถูกฟ้องคดีครับ
อืม
คือเทียบเคียงนะฮะกับเรื่องกิ่งไม้ต้นไม้กิ่งไม้คดีนี้เป็นต้นไม้ที่ล้มทับ รถเขานะครับ
อืมไม่ใช่หักอันนี้คดีนี้ที่ฟ้องศาลปกครองนี่ต้นไม้เลยล้มทับรถ
ครับก็เรียกอ่า แต่เทียบเคียงใกล้เคียงกันเลยฮะ
อืม
คำวินิจฉัยของท่านนะครับท่านบอกว่ากรุงเทพมหานครมีฐานะเป็นนิติบุคคลตามพรบ บริหารราชการกรุงเทพมหานครปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ย่อมมีหน้าที่ดูแลต้นไม้ในทางสัญจรและที่ขึ้นอยู่ที่สาธารณะที่กรุงเทพมหานครรับผิดชอบนะครับ
ครับครับ
ย่อมปฏิเสธไม่ได้ที่กรุงเทพมหานครต้องดูแลทนุบำรุงรักษาตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ความปลอดภัยแก่ประชาชนทั่วไปนะครับ
อ่า
คดีนี้ท่านบอกว่ากรุงเทพมหานครมีหน้าที่ตามนี้นะครับ
ครับ
เมื่อกรุงเทพมหานครละเลยในการบำรุงรักษานะครับย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้ว่าจะไม่ต้องรับผิดชอบกรุงเทพมหานครถือว่าประมาท ท่านใช้คำนี้นะครับประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงนะครับ
อืม
ต้องชดใช้ความเสียหายแก่ผู้ฟ้องคดีครับ
ครับ
คดีนี้มีบรรทัดฐานเทียบเคียงแล้วนะฮะ
อืม
พอศาลปกครองท่านเมื่อไปฟ้องคดีแล้วเนี่ยท่านสามารถมีอำนาจในการไต่สวนเรียกหน่วยงานราชการทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องมาให้ข้อมูลหมดครับ
ครับ
นะครับอันนี้คดีก็จะเป็นแบบนี้นะครับตามคดีทางปกครองศาลปกครองสูงสุดหมายเลขคดีแดงที่ หนึ่งหนึ่งสองศูนย์ทับสองห้าหกสาม นะครับ
แล้วแบบนี้เนี่ยผู้ร้องที่มากับเราเนี่ยครับเขาจะ มีโอกาสได้รับเงินชดเชยไหมครับ
เท่าที่ฟังท่านผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับท่านมี คำพูดอย่างชัดเจนว่าสะพานแรกท่านบอกทำไมผมไม่เห็นรู้เรื่องเลยนะครับเพราะเรื่องเนี่ยมันอยู่ที่เขตไม่ได้ถูกรายงานมาที่กรุงเทพมหานครนะครับ
คือเขตไม่ทำจบว่างั้นเถอะ
ไม่ทำจบแล้วก็ไม่รายงานท่านนะครับพยายามเอาเงินส่วนตัว ห้าพัน บาทนะครับยัดให้ผู้เสียหายนะครับแต่ผู้เสียหายเขารักษาตัวมา
เออ
สี่หมื่น ขนาดนั้น สี่หมื่น กว่าบาทด้วยซ้ำนะครับ
ครับ
เขาก็ไม่รับนะครับเรื่องนี้ก็คิดว่าท่านผู้ว่าท่านก็ดูพูดคุยชัดเจนเมื่อเช้าว่าเดี๋ยวหาวิธีเยียวยาคงไม่ถึงขนาดต้องไปฟ้องร้องกันนะครับ
ครับ อื
เมื่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะครับ
ม
และเกิดจากความประมาทนะครับของทางเจ้าหน้าที่ของกทมท่านผู้ว่าก็จะเยียวยาให้ผู้เสียหายนะครับ
ครับ โอเค